วิธี DIY นะครับ เอากาวร้อนกับโฟมทั่วๆไปนี่เลยนะครับ ในการซ่อมพลาสติกที่แตกหักทำยังไงเดี๋ยวลองมาดูกัน ก็ตัดโฟมเป็นก้อนหรือว่าแผ่นบางๆตามขนาดที่จะใช้นะครับ จากนั้นก็เอากาวหยอดก่อน แล้วก็เอาโฟมมาวางแปะตรงจุดที่เราต้องการจะสมานให้เนื้อมันติดกัน ปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ หาเศษไม้เศษอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะหยอดแค่ให้มันละลายก็ได้ ไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตามแต่ท่านจะถนัดหรือว่าตามแต่ริ้วรอยที่มันแตกหัก อันนี้ก็ผมก็หยอดไปด้วยแล้วก็แต่งไปเรื่อยๆนะครับ ตามร่องตามรูให้มันทั่วนะครับ ให้มันแข็งแรงให้มันหนุนเอาไว้ให้มันแข็งแรง อันนี้หลังจากที่ทำเสร็จด้านแรกก็จะเป็นดูด้านๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมทำด้านที่2ด้วยนะครับ เพื่อความแข็งแรงที่มากขึ้นหยอดปุ๊บมันจะละลายปั๊บเลย จะแต่งหรือว่าไม่แต่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ อันนี้ก็ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้ปรับวิดีโอให้มันเร่งความเร็วเอาไว้ เสริมทางขอบทางอะไรให้ทั่วนะครับก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้หลังจากทำเสร็จนะครับ ก็เอาไปขัดด้วยพวกกระดาษทรายเล็กน้อยให้มันเนียนมือขึ้น ก็จะดูทึบๆนะครับ อาจจะไม่สวยงาม แต่รับประกันว่าแข็งแรงเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ สามารถใช้งานต่อได้ยาวๆสำหรับใครที่ยังไม่อยากซื้อใหม่หรือหาซื้อไม่ได้ก็ DIY แบบนี้ได้นะครับ